ครับ <coughs> ครับ สวัสดีครับ กับผมนายคำพล ยั่วยวน หรือว่าหนานพลนะครับ วันนี้ได้เป๋นเกียรติฮับเจิญมาอธิบายเรื่องก๋านสู่ขวัญ และประเพณีก๋านสู่ขวัญนะครับ มาอธิบายว่ามันมีอะหยังปะล้ำในก๋านสู่ขวัญนะครับ อย่างแรกก็คือ ตี้หันอยู่นี่นะครับ นี่คือขันตั้งอาจ๋ารย์ หรือว่าขันตั้งสู่ขวัญนะครับ คือว่ามันจะบ่เหมือนกั๋นนะครับ แต่ละตี้แต่ละปื้นตี้นะครับ แต่ตี้ผมใจ๊นี่คือมีปูสี่ใบ หมากคดหมากก้อมอย่างละสี่นะครับ เตียนสี่กู้ แล้วก็มีผ้าขาวผ้าแดง ข้าวสารหนึ่งถ้วยเล็ก หรือว่าหนึ่งแก้วเนี่ยครับ หนึ่งแก้วน้อยอย่างเงี้ย แล้วจะมีปัจจัย 32 นะครับ อันนี้คือเป๋นขันตั้งแรกๆ หรือบางตี้จะมีข้าวตอกดอกไม้ตวยก็ได้นะครับ มีดอกไม้ตวยก็ได้ สิ่งเหล่านี้ก็เพื่อว่าจะเอามาเป๋นก๋านปู๋จาครูนะครับ หรือว่าเป๋นขันตั้งตี้บุคคลคนนั้นนะครับ ตี้จะทำก๋านสู่ขวัญเนี่ย ขวัญคือว่ามา เอามาอับ เอามายื่นหื้อเฮาเนี่ย เฮาก็จะได้ยื่นโยงขัน ขันเนี่ยครับ ปู๋จาครู ฮ้องเอาครูบาอาจ๋ารย์ เอิ้นเอาปิษณูครูบาอาจ๋ารย์หื้อเปิ้นมาประสิทธิ์ประสาทอยู่กับเฮาเนี่ย เพื่อเฮาจะได้มีฤทธิ์ มีก๋ำลังนะครับ คือว่าในก๋านเอิ้นขวัญ ฮ้องขวัญหื้อบุคคลผู้นั้นนะครับ อย่างผ้าขาวผ้าแดง อันนี้ครับ ความหมายของเปิ้น ผ้าแดงนี่ก็จะแตนครูเป๋น ครูเป๋นก็คืออาจ๋ารย์ตี้เฮาได้ไปฮ่ำไปเฮียน เฮาได้เอาวิชาของเปิ้นมานะครับ แต่เปิ้นยังยังอยู่ อย่างผ้าขาวนี่ก็คือแตนครูต๋ายนะครับ คือแตนครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นได้เสียชีวิตไปแล้ว เปิ้นได้สิ้นไปแล้ว แล้วก็เฮาได้ไปเอาวิชา ไปเอาหยังของเปิ้นน่ะ มาใจ๊นะครับ <coughs> ข้าวสารเตรียมมานี่ก็คือว่าแตนความเจริญงอกงามนะครับ อย่างพวกนี้ก็คือว่าปู๋จาครูนะครับ ต่อไปก๋านสู่ขวัญ อธิบายเรื่องก๋านสู่ขวัญ สู่ขวัญนี่มันจะมีอยู่หลายอย่างนะครับ มันจะมีก๋านสู่ขวัญงัวขวัญควาย สู่ขวัญคนเฮานี่ก็ดี สู่ขวัญเสาเฮือน อย่างเปิ้นจะปลูกเสาแป๋งบ้านใหม่เนาะ เปิ้นจะมีก๋านสู่ขวัญเสาเนาะ และจะมีก๋านสู่ขวัญข้าวนะครับ แต่ว่ามันมีหลายอย่าง แต่ตี้มาได้อธิบายวันนี้คือว่าก๋านสู่ขวัญคนเฮาเนี่ยครับ สู่ขวัญอาก๋าน 32 เฮานี่นะ เพื่อ มันเป๋นกุศโลบายครับ มันเป๋นประเพณีโบราณ เพื่อมันเป๋นกุศโลบายตี้ว่าจะได้เรียกร้องเอาเข้าเอาขวัญของบุคคลผู้นั้นน่ะ ขึ้นมา อย่างเช่น คนเปิ้นอยู่บ่สุขสบายก็ดี หรือว่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย คือว่ากำลังฮ้องลำหายก็ดี หรือว่าบ่ฮ้องบ่หายเตื้อก็ดี คือว่าได้ไปสู่ขวัญ หรือว่าไปเฮียกไปฮ้องเอาขวัญเปิ้นเนี่ย หื้อบุคคลคนนั้นน่ะ หื้อปิ๊กปอก หื้อมาอยู่ดีสบาย หื้ออยู่สุขสบายกั๋นนะครับ หรือบางพ่องเปิ้นก็ออกจากโฮงบาลมาก็ดี หายไข้หายเมื่อยใหม่ก็ดี คือเปิ้นก็จะมีก๋านเจิญอาจ๋ารย์ ฮ้องอาจ๋ารย์ไปสู่ขวัญนะครับ หรือจะได้อัน มันมีอย่างว่า ฮ้องจะไปเยียะก๋านทำงานก็ดี หรือจะทำเพื่อหื้อมันเป๋นสิริมงคลแก่ต๋นแก่ตั๋วของบุคคลผู้นั้นนะครับ เปิ้นก็จะทำก๋านจัดแป๋งบายศรีขึ้นมา เพื่อ แล้วก็เจิญอาจ๋ารย์มาฮ้องเฮียกเอาขวัญของบุคคลผู้นั้นน่ะ เพื่อความเป๋นสิริมงคลนะครับ อย่างเช่นก๋านจะไปทำงานตี้อื่นตี้ไก๋ก็ดี หรือก๋านจะออกบ้านออกจองก็ดี เปิ้นจะมีก๋านสู่ขวัญ หรือว่าฮับขวัญลูกขวัญหลาน หรือว่าฮับขวัญอันก็ดี หรือว่าคนจากตี้อื่นตี้ไก๋นะ เปิ้นได้ปิ๊กปอกขึ้นมาบ้าน ได้มาแอ่ว หรือว่าลูกหลานเฮาเนี่ยได้จากบ้านจากจองไปเมินก็ดี หายหน้าหายต๋าไปเมินก็ดี ไปเยียะก๋านทำงานตี้อื่นตี้ไก๋ก็ดี ได้ปิ๊กมาบ้านเตื้อนึ่งเตื้อใดเนี่ย ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยก็ดี เปิ้นจะหันความสำคัญของจุดนี้นะครับ หรือป้อแม่ตี้เปิ้น คือว่าจะเป๋นป้อแม่สมัยมาเดี๋ยวนี้ คือบางพ่องนี่จะบ่ฮู้กึ๊ดฮู้นะครับ จะเป๋นตี้เปิ้นว่า คือคนบ่าเก่าไปหน้อย ไอ้เจ้าหน้า เพราะของนี่มันเป๋นของฮีตของเก่าของโบราณ เปิ้นกึ๊ดฮู้ว่า เออ ลูกหลานได้ปิ๊กปอกขึ้นมาบ้านแล้ว โอ้ เฮียกฮ้องเอา ฮับเอาเข้าเอาขวัญมาหน้อย เปิ้นก็จะจัดก๋านทำพิธีเนี่ยครับ มีก๋านดัดแป๋งบายศรีเหีย มีไก่กู้นึ่ง มีเหล้าปัน หรือว่า 1 ขวดนะครับ เข้าขวัญก็จะมีอย่างปะลำเข้าตี้เอามาป้อนเข้าขวัญก็จะมีอย่าง มีข้าวสุกเหีย ข้าวจ๋าน ข้าวแจ้ ข้าวต้ม ข้าวหนม หมาก เมี่ยง บุหรี่เหีย ข้าวตอกดอกไม้เหีย ก็จะมีน้ำขมิ้นส้มป่อยนะครับ เนี่ย พวกเนี้ยคือว่ามาทำพิธีในก๋านสู่ขวัญ หื้อบุคคลผู้นั้น คือว่า เนี่ย หื้อมันเป๋นสิริมงคลนะครับ จากเฮาอาจ๋ารย์เปิ้นกล่าวกำสู่ขวัญเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีก๋านเอิ้นเอาขวัญ หากว่าขวัญปิ๊กไปแล้วก็จะมีป้อนเข้าขวัญนะครับเนาะ ป้อนเข้าขวัญเรียบร้อยแล้ว ขวัญได้กิ๋นข้าวอิ่มหนำสำราญแล้ว เปิ้นก็จะมีกำป้อนน้ำก็ดี ป้อนข้าวก็ดี เพื่อป้อนข้าวแล้ว แล้วก็มีก๋านป้อนน้ำ ป้อนน้ำแล้วเปิ้นก็จะมีก๋านสรงน้ำขมิ้นส้มป่อยเนี่ย เพื่อสิทธิ์ เพื่อหื้อมันเป๋นสิริมงคลแก่ข้าวแก่ขวัญแก่ต๋นแก่ตั๋วของบุคคลผู้นั้นน่ะ เสร็จแล้ว แล้วเปิ้นก็จะมีด้ายมีฝ้ายนะครับ มามัดมือเหียกเข้าเอาขวัญ คือว่ามัดมือเบื้องซ้ายขวัญมา มัดมือเบื้องขวาขวัญอยู่อย่างเงี้ย มัดเอาเข้าเอาขวัญของบุคคลผู้นั้นนะครับ เพื่อความเป๋นสิริมงคล หื้อเขาอยู่ดีสบาย หื้อเขาอยู่ดีมีสุขนะครับ มาอู้เถิงเรื่องก๋านสู่ขวัญนี่คือว่ามันเป๋นประเพณีตี้สืบกั๋นมาตั้งแต่โบราณ เฮาก็บ่ฮู้ว่าสืบกั๋นมาสักเจ้นใดอะ คือมันจะมีมาตางภาคเหนือเฮานี่ มันส่วนมากจะใจ๊แต่ภาคเหนือ แต่ตี้ผมมาผ่อมาฮู้นี่โดยอันนี้ผมก็บ่ฮู้นะครับ แต่สำหรับผม ผมมากึ๊ดผ่อนี่ มันจะมีมาตั้งแต่ว่าเมืองแป้ เมืองน่าน พะเยา มาหาพะเยา เจียงฮายขึ้นมาตางบ้านเฮาเพ่ครับ ถ้าไปตางเจียงใหม่ ลำปูน ปู้นๆ นั่นน่ะ เปิ้น ผมมาผ่อนี่เต้าตี้ฮู้นะครับ เปิ้นก็จะบ่มีนะครับ อย่างก๋านส่งเคราะห์สู่ขวัญนี่ ผมก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นจะเยียะอย่างเดียวกั๋นก่อ หรือว่ายังมีคนเยียะอยู่ก่อ มีอาจ๋ารย์อยู่ก่อนะครับ เพราะว่าอย่างตางเจียงฮายเฮาเนี่ย เจียงฮาย พะเยา อย่างน่าน แป้ น่าน อย่างเนี้ย เฮายังมีอาจ๋ารย์ ยังมีก๋านเยียะอย่างอี้อยู่นะครับ แต่ก็อู้เถิงว่าก๋านสู่ขวัญงัวขวัญควายก็ดี สู่ขวัญข้าวก็ดี บ้านเฮาบ่าเดี่ยวนี้จะบ่มีนะครับ ตางเหนือเฮานี่นะ ถ้าจะยังเป๋นสู่ขวัญข้าวเต้าตี้ฮู้ตี้หันนี่ จะไปมีตังสู่ขวัญข้าวก็ดี สู่ขวัญงัวขวัญควายก็ดี มันจะมีไปตางภาคอีสานนะครับ เพราะว่าเปิ้นยังปฏิบัติอย่างอี้อยู่นะครับ เพราะภาคเหนือเฮานี่ยังควายบ่าเดี่ยวนี้ ยังงัวควายเฮาก็บ่ได้ใจ๊ละ มันจะใจ๊ แต่ก่อนมันก็ใจ๊ควายเหล็ก ควายเดินต๋ามเฮานี่เนาะ บ่าเดี่ยวนี้ก็ควายเหล็กก็ใค่เสี้ยงไปหื้อละ ใค่ใจ๊เป๋นรถไถใหญ่นะครับ เป๋นรถนั่งนะครับ เป๋นรถคูโบต้า เป๋นรถยันมาอย่างหมู่เนี่ย คือมันสบายเนาะ เนี่ย มันก๋านประเพณีแล้วเนี่ย มันก็เลยสูญหายไปติ๊กๆ นะครับ มันจะบ่มีใผใค่สืบทอด มันของจาอี้นี่คือว่า มันคนตี้เปิ้นสนใจ๋แต๊ๆ มันก็มีเป๋นส่วนน้อยนะครับ แต่พ่องก็มี โอ้ สนใจ๋ สนใจ๋ พอไปฮ่ำไปเฮียนมากำแรก ไปฮ่ำไปเฮียนมาแต๊ แต่บ่ได้ใจ๊นะครับ มันก็ละก็ลืมไปเหีย มันก็เหือดก็หายไปเหีย อย่างผมเนี่ย ผมก็บ่เจื้อว่าได้ตั้งจิตตั้งใจ๋มาเยียะอย่างอี้นะครับ มาเป๋นอาจ๋ารย์มาเยียะ มาสืบมาทอดอย่างเงี้ย ก็คือว่าเปิ้นไปหา ไปบอกหื้อมาเยียะ ต๋อนแรกเฮาก็บ่ได้ฮับปากเปิ้นนะ ว่าจะมาฮับอย่างอี้นะครับ แต่มันก็บ่ฮู้ตั๋วเก่าเหมือนกั๋นนะ เพราะเฮาก็ เออ มันเป๋นอย่างอั้นจาอี้ เฮาก็เลยว่าได้ไปศึกษาเอาคนเดียวนะครับ ไปค้นคว้าเอาคนเดียว ไปถามผ่อคนนั้น เอ้ย ไปถามผ่อปู่จ๋ารย์เก่า ว่าเปิ้นเยียะจาอี้ เปิ้นเยียะจาใด เยียะจานั้น เยียะจาใด หรือว่าถามเอาตี้ตุ๊เจ้าก็ดีครับ บางเตื้อเฮาบ่ฮู้เนาะ บางสิ่งบางอย่างนะครับ เฮาบ่ฮู้ และก็มันมีแหมอย่างนึ่ง อาจ๋ารย์แต่ละวัดแต่ละบ้านก็ปฏิบัติบ่เหมือนกั๋นนะครับ ก๋านทำพิธีต่างๆ นะครับ ไปบ้านนึ่งเปิ้นก็จะว่าเยียะอย่างนึ่ง ไปแหมตี้นึ่งเปิ้นก็จะว่าเยียะอย่างนึ่ง แต่เฮาเนี่ย อย่างผมเนี่ย ผมก็ถือว่า ผม กันเนี่ยอย่างตี้ผมเนี่ย คือว่าบ่ใจ้ว่าเนี่ยอย่างตี้เฮาเนี่ย คือว่าเฮาได้ไปสืบทอด ไปฮู้อย่างตี้ไปถามปู่จ๋านเก่าก็ดี ถามตุ๊เจ้าก็ดีเนาะ ถามบุคคลตี้เปิ้นฮู้ก็ดี ว่า เออ เนี่ย ตี้อี้มันมีอะหยังพ่อง เนี่ยจะใดพ่อง เฮาก็สืบเอาของเปิ้นคนนั้นน่ะมา แล้วผมได้ไปเยียะตี้อื่นก็ดี อย่างต่างบ้านเปิ้นมาหาก็ดี เออ ผมก็จะเอาอย่างของผมเนี่ย เยียะ นี่แหละ มันก็จะได้สบาย มันจะได้โล่งเฮานะครับ แล้วมันจะได้แป้เฮา จะตั๋วเฮาเนี่ยจะได้แป้ตวย มันของตี้อี้ มันของต๋าบ่หันนะครับ มันจะมีอยู่สิ่งตี้มันเร้นลับนะครับ ของต๋าบ่หัน บางเตื้อมีนะครับ ผมเกยไปเยียะไปหยัง มันยังคือแบบ ต๋อนนั้นแหละ เฮาจะฮู้สึก ขนคิงมันลุก มันมีอยู่อย่างไปส่งเคราะห์ก็ดี เลี้ยงผีก็ดีเนี่ย ก็คือว่าฮู้สิ่งตี้เนี่ย ก็คือฮู้ มันฮู้ มันเหมือนกับว่า คือมันจะมีอาก๋านหั้นอย่างนะครับ ตี้บอกขึ้นมาหื้อยัง อันไงยัง มันขนคิงลุกอี้นะ อ๋อ แต่เนี้ย แต่ผมมาปิ๊กมาบ้านมันก็ธรรมดา เฮาก็ แต่เฮาก็ เวลาเฮาเสร็จพิธีแล้ว ขันครูนี่นะครับ เฮาจะบ่ละบ่ลืมนะครับ คือเฮาแล้วแล้ว เฮาจะต้องลาเปิ้น และเอาเปิ้นปิ๊กมาตวยนะครับ เฮาจะปิ๊กบ้านนะ เอาไปแล้ว เฮาก็ต้องเอาไปอับ เอาไปไว้กับหิ้งผีครูก็ดี ไปไว้กับโต๊ะหมู่ก็ดี ผมถือคุณพระพุทธ คุณพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าผมเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะลาไปตวย เพียไปเถิงบ้านปุ๊บ ผมก็จะต้องเอาเนี่ยไปจัดทำไม ใส่พานไม้ เอาไปยื่นโยงต่อโต๊ะหมู่ ต่อพระพุทธ ต่อซองหน้าพระพุทธนะครับ ถ้าว่าแล้วเฮาก็เอาเนี่ย อับไว้หน้าพระพุทธเนี่ย เปื้อความเนี่ย เปื้อความเป๋นสิริมงคลแก่ต๋นแก่ตั๋วเฮาเนี่ย กั๋วว่า บ่ใจ้ว่าอั้นว่าอี้นะครับ เพราะมันของต๋าบ่หัน บ่ครับ บางเตื้อเปิ้นว่ามันบ่แป้นะครับเนาะ มันก็บ่หัน บ่ฮู้ เฮาจะหื้อ คือว่า กั๋วว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ ตี้เฮาได้ไปเยียะหื้อเปิ้น มันจะปิ๊กปอกมาหาเฮามาลูนนะครับ มันของต๋าบ่หัน ประเพณีอย่างอี้ มันสืบทอดกั๋นมา แต่ผมมันคือมันจะเริ่มหายไปเตื้อน้อย เตื้อน้อย เตื้อน้อย เตื้อยัง เตื้อยังนะครับ อย่างสิ่งของตี้เฮาจัดเตรียมเหมือนกั๋น อยู่ในพิธีต่างๆ เนี่ย มันจะหายไปเตื้อยัง เตื้อยัง เตื้อยัง ก็เพราะว่าบางคนว่า เอาละ เอาละ ปากั๋นจัดมาอี้ ปอละ อี้แน่ เออ อย่างอาจ๋ารย์เปิ้นก็จะบอก โอ้ นักเนาะ อย่างไปส่งเคราะห์ก็ดี เนี่ย ส่งน้ำก็ดี อย่างเปิ้นเตรียมเปื้อส่งเคราะห์บ้านเฮานี่มันใจ๊เครื่องซี เครื่องซี แล้วก็มีอย่างพวกแก๋งส้มแก๋งหวาน เต้าตาล กล้วยอ้อยเนาะ หมากเมี่ยงบุหรี่ ของส้มของหวาน ตรงหมู่เนี่ย มีจ้อ มีตึงหยังก็ดีเนี่ย แล้วก็เพียเฮาไปเถิงบ้านงานนั้นแล้ว เถิงเปิ้นจัดเอาครัวแล้วมายองมาอับแล้ว เปิ้นถามอาจ๋ารย์ พอแล้วครบละ เฮาจะไปว่าบ่ครบเนาะ อันนั้นขาด อันนี้ขาด มันก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าเวลานึ่งแล้วนะครับเนาะ สอง ปากเฮาเนี่ย มันเป๋นไปนะครับ ถ้าเฮาว่าสิ่งบ่ดีมันก็จะบ่ดีนะ ถ้าเฮาว่าดีมันก็คือดี เปิ้นถามว่าอาจ๋ารย์ครบละ ผ่อแล้วอะหยังบ่ขาด อะหยังมาขาดไปพ่อง ถ้าเฮาผ่อลงไปปุ๊บ เออ อย่างนั้นอย่างนี้ เฮาฮู้ละ เฮาหันละ เฮาก็ว่า เออ ครับ ครบละครับ คือเฮาว่าไปจาอี้นะครับ ถ้าปุ้น มันไปอยู่ตี้ต๋อนตี้เฮากล่าวกำเอ่ยกำปุ้นครับ คือเฮาเนี่ยเป๋นคนเอ่ยคนกล่าว เอาว่า เออ บุคคลคนนี้ได้จัดได้เตรียมเกียมมันนั่นมันเน่อเนาะ มี เดี๋ยวนี้มีเครื่องสงเคราะห์ก็มี ยังเครื่องสี มีแก๋งส้มแก๋งหวาน เต้าตาลกล้วยอ้อยนี่ เฮาก็ว่าอย่างเอี้ย หื้อไปหื้อมันครบนะครับ ถ้าเฮาจะว่า อุ๊ย บ่ครบ เออ ขาดเน่อ อันนี้ขาดเน่อ มันก็จะเสียเวลานะครับ เพราะว่าเปิ้นเจ้า เปิ้นก็จะได้ไปรอไปเตรียมเอาคนอื่น ไปจัดไปเตรียมมาแหม บางทีคนตี้เฮาไปเยียะไปหื้อนั่นน่ะ เป๋นคนไปจัดไปเตรียมเหีย จะอี้เปิ้นบ่ใจ้นะครับ เพราะเปิ้นถือนะครับ อย่างว่าเฮาไปสู่สงเคราะห์สู่ขวัญหื้อใผเนี่ย อย่างว่าไปสู่ขวัญก็ดี ไปเยียะหื้อคน บุคคลผู้นั้นน่ะ บุคคลผู้นั้นจะเป๋นคนจัด คนเตรียม คนหาหื้อตั๋วเก่าบ่ได้นะครับ เปิ้นถือ เปิ้นว่ามันบ่ดี ต้องมีหื้อบุคคลอื่น เป๋นป้อเป๋นแม่ก็ดี เป๋นญาติก็ดี เป๋นปี้เป๋นลุงเป๋นอาวก็ดี มาเยียะหื้อ มาจัดหื้อนะครับ มันถึงจะดีนะครับ ถ้าตั๋วเก่าไปเป๋นคนไปจัดไปโล่ไปหาเยียะหื้อตั๋วเก่า จะอั้นเปิ้นว่ามันบ่ตกนะครับ เพราะว่ามันถือสืบทอดกั๋นมาอย่างอี้นะครับเนาะ นะครับ ประเพณีเฮามันมีมาครับ มัน โอ้ เจ๋นเหินเมืองนั้นนะ เฮาก็บ่ฮู้ เพราะว่าเปิ้นปฏิบัติสืบทอดกั๋นมาอย่างอี้ อย่างเฮาเนี่ย อย่างผมเนี่ยก็มาอย่างว่ามันสืบทอดต่อเปิ้น แต่บางสิ่งบางอย่างตี้เฮาบ่ฮู้ มันอาจก็จะขาดจะหายไปแบบเตื้อเล็กเตื้อน้อย โดยตี้เฮาบ่ฮู้คิงนะครับ โดยตี้เฮาลืมก็ดี โดยตี้เฮาบ่ได้ศึกษามาถ่องแท้ก็ดี มันก็จะหายไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย แล้วกั๋นแล้วเฮามาคิดว่าเจ้นนับจากเจ้นผมไปแหม เจ้นต่อไปเถิงเจ้นลูกเจ้นหลานแหม ต่อไปวันหน้าเนี่ย มันก็จะเริ่มขาด ขาด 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 ขาดไปเตื้ออย่างเตื้ออย่าง เริ่มจากเตื้ออย่างนะครับ มันก็จะไปหลายอย่าง มีหนึ่งอย่าง สองอย่าง สามอย่าง ขาดไปเรื่อยๆ เจ๋นห้อม เจ๋นหาย เจ๋นลืมไปเหีย วัฒนธรรมนี่อาจจะบ่มีก็ได้นะครับ ถ้าเฮาบ่จ้วยกั๋นสืบกั๋นทอดนะครับ ขอหื้อทุกๆ ท่านเล็งเถิงความสำคัญตรงจุดๆ นี้ตวยนะครับ ก๋านสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของเฮานะครับ อย่างตางเหนือเฮาก็สืบทอดตางเหนือเฮา อย่างบ้านแต่ละบ้านก็อาจจะบ่เหมือนกั๋น คือขอหื้อหันความสำคัญตรงจุดนี้นะครับ เถิงบ้านนั้นเปิ้นเยียะจี้ หื้อเฮาก็เยียะอย่างบ้านเฮาเยียะนั้นน่ะ มันจะได้เป๋นวัฒนธรรมสืบทอดกั๋นต่อ ต่อ ต่อ ต่อไปนะครับ เจ้นลูกเจ้นหลาน เพื่อเฮา เพราะเฮาเป๋นคนเหนือ เป๋นคนล้านนา ขอหื้อคงคุณค่าของวัฒนธรรมตรงจุดๆ นี้ไว้นะครับ ขอจะไปละไปลืม หื้อมันได้สืบทอดกั๋นไปเจ้น ไปตั้งแต่นี้ไปหน้าครับ เพราะมันเริ่มจะประจากแต่ก่อนมาถึงปัจจุบันเนี่ย มาถึงมาเดี๋ยวเนี่ย มันก็เริ่มหายไปเสียน้อยเสียน้อย โดยเฮาบ่ฮู้ตั๋วก็ดี โดยฮู้ตั๋วก็ดี ทั้งๆ ตี้ฮู้ แต่บุคคลคนนั้นคือบ่ได้ปฏิบัติ บ่ได้สืบ บ่ได้ทอดก็ดี ละหลวมไปเมินๆ นานไป มันก็จะหายไปติ๊กๆ นะครับ ถ้าบ่จ้วยกั๋น บ่สืบ บ่จ้วยกั๋นคงไว้ครับ ขอทุกท่านเล็งถึงความสำคัญตรงจุดนี้ด้วยครับ ครับผม ขอบคุณครับ